สวัสดีครับ การสอบบรรเลงดนตรีไทย วงปี่พาทย์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้อง แปด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพลงเมาคลีล่าสัตว์ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้ว
ถลกหนังมันออกมาให้หมด มาต้มกิน มันฆ่าควาย